ชายโง่กับผ้านวม ณ กระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง ในคืนอันหนาวเหน็บ ชายยากจนมีเพียงผ้านวมผืนเล็กๆ ที่เล็กเกินกว่าจะคลุมร่างกายของเขาได้หมด เขาคิดว่าส่วนบนของผ้านั้นสั้นเกินไป และไม่สามารถคลุมศีรษะของเขาได้ เขาจึงตัดส่วนล่างของผ้านวมออก และนำมาเย็บติดกับส่วนบน และเมื่อเขาเข้านอนในคืนนั้น ก็ปรากฏว่า ผ้านวมสั้นเกินกว่าที่จะคลุมขาของเขาได้มิด เช้าวันต่อมา ชายยากจนจึงตัดส่วนบนของผ้านวมออก แล้วนำมาเย็บต่อเข้ากับส่วนล่าง ซึ่งมันก็ยาวพอที่จะคลุมขาของเขาได้มิด แต่คืนนั้นตอนที่เขานอนอยู่ เขาก็ได้รู้ว่า ผ้านวมผืนนี้สั้นเกินกว่าที่จะใช้คลุมหัวของเขาได้ รุ่งเช้าถัดมา เขาจึงตัดและเย็บผ้านวมผืนนี้อีกครั้ง ชายยากจนตัดเย็บผ้านวมสลับบนล่างเช่นนี้ทุกๆวัน จนผ้านวมของเขาขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และไม่สามารถนำมาห่มกันหนาวได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามที่ปราศจากปัญญาย่อมไร้ค่าเสมอ